3 2 เริ่มนะครับ อ่ะ นักเรียนครับสิ่งที่ทุกคนมักจะผิดก็คือเรื่องของตัวเวกเตอร์ตัวนี้นะครับมันเป็นปริมาณเวกเตอร์ดังนั้นมันมีทิศทางถ้ามันมีทิศทางพุ่งเข้าเราให้เป็นบวกพุ่งออกเราก็จะให้เป็นลบและความเร็วก่อนที่จะพุ่งเข้าชนนะครับ เราจะเรียกว่าความเร็วก่อนชน U และ หลังชนเราจะเรียกว่า V ดังนั้นข้อนี้ตอบเร็วๆเลยครับใครคิดในใจได้แล้วตอบครับ มีคนตอบว่า 4 ถูกต้องครับ มีคนตอบ 4 ถูกต้องนะครับแทนค่าแล้วนะ v -5 u 5คุณได้-4นะครับเก่งมากครับสำหรับคนที่คิดในใจได้เลยและทิศทาง ถ่ายคลิปอยู่นะครับอย่าให้เรียกชื่อนะคลิปนี้จะอยู่ใน YouTube นะคะ เพราะฉะนั้นทิศติดลบทิศเดียวกับ v แปลว่าการดลและหรือการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมนั้นนะครับอยู่ในทิศเดียวกับ v นะครับก็คือทิศพุ่งออกจากกำแพงนั่นเองนะครับ การเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมการดลแรงดลทิศเดียวกันหมดเลยนะครับ จบครับจบคลิปครับ Stop เนาะ stop แล้วใช่ไหมลูก stop.